แต่ตาม
หมู่ได้ยัง
เป็นพวงด้วย
ขอเดี่ยวด้วยนะขอเดี่ยว อ่ะเดี่ยว ยืนคนละที่ดีกว่ายืนคนละที่ดีกว่าเป็นมุมอ่ะ มุมกว้างเอาภาพมุมกว้าง
แต่ยึดมุมนี้มีองุ่นเต็มหัวเลย
เนี่ย
อืม
นี่เหรอมุมกว่า
มันไม่ได้ระดับ
เดินมาอีกได้มั้ย เหมือนว่าคนแรกไอ้คนโฟกัสชัดอะแล้วข้างหลังก็เบลอไปแล้วก็ถัดกันขึ้นมา
อ่ะ
อ่า
จัดไป
อย่างนี้พอไหมคะ
นะหนึ่งสอง
เอาชัดเป็นคนๆไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้
อย่าพึ่งนะ